สวัสดีครับ ตอนนี้ 10:10นะครับ ผมกำลังออกจากปตท.แถวๆบางใหญ่ครับ นี่นะ ตรงข้างๆพฤกษาภิรมย์ ก็วันนี้ปลายทางของเราเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เราจะไปนอนกันที่สุราษฎร์ก่อนแล้วค่อย ข้ามไปที่สมุยนะ แล้วก็ วันนี้เราก็น่าจะถึงประมาณมืดๆเลยแหละนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้คิดว่าจะขี่เร็วอะไรมากความเร็วที่ใช้ก็จะแถวแถว100 120แถวแถวนั้นครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันด้วยครับว่า แบกของเต็มไปกางเต็นท์กับปี๊บสองข้างนะครับ แล้วก็ กับความเร็วเท่านี้เราใช้อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่ ค่าน้ำมันเท่าไหร่กรุงเทพสุราษฎร์ธานี ไปครับ ตอนนี้เที่ยง 43 ครับ เราเดินทางมาจาก บางใหญ่นนทบุรี 214 กิโลเมตรแล้วครับ วันนี้อยู่ที่ กำลังจะถึงสี่แยกปรานบุรีครับ ก็เดี๋ยว ผมก็จะแวะหาอะไรกินหน่อยนะ หิว แยกปราณบุรีก็จะเยอะรถเยอะหน่อยครับ เป็นปกติ นี่ก็คือลากยาวๆจากบางใหญ่มาเลยนะ214 15 กิโลเนี่ย ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยครับ ไฟเขียวเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้าย นี่ฮะแยกปราณบุรีครับ ตอนนี้ 6:31 ครับ เรากำลังจะ ซ้ายเข้าสุราษฎร์ธานีครับเราผ่านแยกกองบิน7มาแล้ว ตรงนี้ก็จะมีแยก เลี้ยวซ้ายเข้านะครับ อ๋อจากนี้เข้าไปตัวเมืองสุราษฎร์ก็ประมาณ20 โลครับเดี๋ยวพอ ตอนนี้ 6:44 ครับเราถึงแยกโฮมโปรแล้ว ก็ถือว่าตรงนี้ก็ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่มันก็ตัวเมืองสุราษฎร์แล้วนะฮะเพราะว่าเราอยู่ถนนเลี่ยงเมือง จะวิ่งเป็นวงกลมก็ได้ครับข้างหน้าก็จะเป็นแยกเซ็นทรัล ก็เดี๋ยวหาปั๊มน้ำมันครับ จะเติมให้เต็มถังอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ถ้าดูจากขีดเนี่ยมันครึ่งถัง มันครึ่งถังมาประมาณสัก30 โลละแล้วก็เลขหน้าปัดตอนนี้นะครับทริปไว้ 633.2 ทีนี้พักกันที่นี่ครับ ที่ประจำครับ Perfect Place
โอเคครับเช็คอินเรียบร้อยเดี๋ยวเราพามาดูห้องพักในคืนนี้ของเราที่โรงแรม Perfect Place อยู่แถวๆแมคโครข้างในตัวเมืองสุราษฎร์ครับ เราได้ห้องนี้ในราคาคืนละ 499 บาท มัดจำกุญแจ 300 ครับ นี่เราเป็นเปิดเป็นเลนส์วายของกล้องวิดีโอนะครับ แต่ก็สัดส่วนก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับของจริงครับ เป็นห้องเตียงเดี่ยวครับ กว้างสะอาดแล้วก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดูเก่านะเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้แท้หมดนะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเบิ่มเริ่มเลยครับ เอาเสื้อผ้าผมใส่ไปได้หมดเลย นะแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะให้นั่ง มีเก้าอี้ให้นั่งได้ด้วย ก็นั่งทำงานเล็กๆน้อยๆได้ครับ เพราะมันไม่มีพนักพิงแล้วก็มีทีวีมีตู้เย็นนะครับ กุญแจเป็นคีย์การ์ดนะ เอาออกได้หรือเปล่าไม่รู้เอาออกได้เอาออกได้ เอากุญแจออกได้ครับ อ่ะข้อดีคือตรงหัวเตียงของเขาเนี่ยมี ทั้งไฟแล้วก็ปลั๊ก3ตานะครับให้เสียบได้แจ๋วเลย นะแอร์อยู่ตรงนี้ครับเป่าตรงกลางตัว มี โซฟาด้วย แล้วก็ ห้องน้ำครับ อ่างล้างหน้านะครับ โถส้วมแล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่น ราคา 499 บาทนะครับก็ผมมานอนที่นี่หลายครั้งแล้วแล้วก็คราวนี้ได้ราคาค่อนข้างดีเลยครับว่าพอมาหลายปีแล้วเขาก็เริ่มลดราคาลง อยู่ในตัวเมืองเลยครับแล้วก็ที่จอดรถกว้างมากๆสะดวกสบายนอนที่นี่หลายครั้งแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรครับเรามาต่อกันที่ ป้ายาขนมหวานนะตรงท่าเรือที่ไปเกาะเต่าตรงข้ามศาลแต้จิ๋วนี่ครับส่วนท่าเรือนี่คือข้างหลังนี่คือเรือที่จะไปเกาะเต่านะครับออก4 ทุ่ม เป็นเรือนอนนะเดี๋ยวไปดูขนมหวานครับ จัดมาทับทิมกรอบใส่อะไรมั่ง
ไปนั่งฟัง
อ๋อเหรออ่ะ มาให้ <coughs> เจ้าถิ่นเล่าให้ฟังหน่อยร้านนี้เป็นยังไงเนี่ยป้ายาเนี่ย
ร้านนี้เหรอ
นอกจากเราจะมีป้ายาหอยสดแล้ว
ใช่ป้ายาขนมหวาน
ยังมีป้ายาขนมหวานอีก
อยู่ร้านจะอยู่ริมน้ำ ริมน้ำตาปี ข้างนี่เลยครับ ท่าเรือเกาะเขาเรียกท่าเรือเกาะท่าเรือเกาะก็จะมีท่าเรือเกาะ
ท่าเรือเกาะคนที่นี่เรียกท่าเรือเกาะ
เกาะเต่า เกาะสมุยเกาะพะงันนี่คือเป็นเรือนอน
อ่า อ่า อืม
นอนนอน ออกประมาณ4 ทุ่มไปถึงสมมติถ้าเกาะสมุยก็จะถึง6 โมงเช้า
อ่าฮะ
นอนไปเลยยาวๆทำงานก็บวกไปอีกชั่วโมงหนึ่ง
ถ้าบางงานน่ะ เต่าก็พอๆกัน
โดยประมาณพอกันเต่าก็เกินไปอีกนิดนึง
พอกัน นิดนึง
ใช่มันไล่ตามสมุยพะงันกับเต่า
ที่พูดนี่เคยนอนไปไหม
เคย
เคย
นานแล้ว
สมัยวัยรุ่น
เด็กเลยแหละ
เด็กเลยแหละ <laughs> ทับทิมกรอบ โอ้โห เฮ้ยสามอย่างเลยเหรอ
<laughs> อ่ะ
อันนี้อะไร
โอเค
ครองแครง อันนั้น
แตงไทย
แตงไทยแตงไทยน้ำกะทิ
ใช่
ดูดีเว้ย
ไม่ได้กินนานแล้ว
เดี๋ยวมาชิมทับทิมกรอบก่อน โอเค สมเป็นระดับตำนาน เพราะว่า เขาบอกว่าชื่อร้านในตำนาน ตัวทับทิมกรอบ ไม่เหมือนที่ไหนนะ คือหวานหวานที่ตัวทับทิมกรอบเลยอะ
ใช่
ปกติทับทิมกรอบมันจะจืดมา
ซื้อมาแล้วก็
เพราะมันเป็นแห้ว
ใช่แล้วก็ใส่แห้วหวานแห้ว
อันนี้คือหวาน แป้งมันหวานเลยอะ
อืม
ชิมคล่องแคล่งแบบ
ลองดูน้ำกะทิ
มีความเค็ม กับงา
เค็มงาใช่
มันๆหน่อย ลองดูแตงไทยครับแตงไทย
หวานไม่เลี่ยน กะทิหวานไม่เลี่ยน
แตงไทยอร่อย
บาง
ตอนนี้ถ้าให้เลือกใหม่เลือกแตงไทย อันนี้ลองลงมา อันนี้กินของแข็งกินเล่นกรุบกรับกรุบกรับได้ คือบางอย่างที่มันเป็นตำนานอะ ไม่ใช่ว่ามันอร่อยว้าวนะแต่มันเป็นรสชาติของท้องถิ่น
ใช่
คืนนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินทางกันต่อไปเกาะสมุยครับ สวัสดีวันที่2ของการเดินทางครับตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าๆแล้วเพราะว่าเมื่อคืนผม นอนไม่หลับ <laughs> ดังนั้นที่ขี่จากกรุงเทพมาถึงสุราษฎร์นะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่ค่อยเหนื่อยแต่ว่ามันนอนไม่หลับ นอนดูซีรีส์นู่นนี่นั่นจนโห ผมว่าตี 4อ่ะกว่าผมจะได้หลับนะครับก็เลยวันนี้ตื่นสายหน่อยเดี๋ยวเราออกเดินทางครับเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โอ้โห กำลังครึ้มเลยครับ <laughs> ลงมาใต้หน้าร้อนไม่ต้องกลัวร้อนนะครับกลัวฝนดีกว่า ตอนนี้เรากำลังจะออกจากเมืองสุราษฎร์นะครับก็เดี๋ยวจะออกไปทางเลี่ยงเมือง เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็พอเลยบิ๊กซีไปเราก็จะเลี้ยวขวา ข้ามสะพานตรงไปทางท่าเรือดอนสัก นี่นะครับมันจะมีป้ายบอกเลยเนี่ยวิ่งเส้น 420 ไปเกาะสมุยนครศรีธรรมราช420 นี่ก็คือเส้นเลี่ยงเมืองนะครับ โอเคครับเราขับตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ตาม Google Map มาเลยครับ ก็จะมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้เพื่อที่จะไป ท่าเรือเฟอร์รี่อันนี้ผมเลือกไป ท่าเรือซีทรานนะครับเพราะว่าอยากจะไปขึ้นตรงหน้าทอนครับ แล้วก็สอบถามคนพื้นที่มาบอกว่าขึ้นซีทานเถอะ ว่าอย่างนั้นนะ นี่ก็ไม่ได้กดตังอะไรมาเลยนะเนี่ย
แต่ก็เดี๋ยวนี้น่าจะมีสแกนหมดแล้วครับ คิดว่านะ ก็มีห้องพักเพียบนะครับสำหรับคนที่ บางทีจะมารอขึ้นเรือรอบเช้าครับ ถึงแล้ว
คุณมาถึงแล้ว
สมุยไม่ได้จองพี่ สายน้ำเงินนะ โอ้โห โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับ240 บาทนะ มาดูว่ารอบเที่ยงครึ่งเราจะขึ้นทันไหมนะ เพราะว่าเขาก็มีจำนวนจำกัดนะครับ แต่ละลำมันไปได้เท่าไหร่รถยนต์เท่าไหร่มอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ก็จะได้เปรียบรถยนต์หน่อยครับ จะมาเที่ยวเกาะที่มีเฟอร์รี่เนี่ยผมบอกเลยว่า มอเตอร์ไซค์ได้เปรียบกว่า มอเตอร์ไซค์ได้ไหมพี่ ไปทางไหน ครับอ๋อ นี่ฮะมาต่อคิวมาต่อคิว ดึงดึง ทันเที่ยงครึ่งไหมน้อ สวัสดีครับ <laughs> มันเก็บของใต้เบาะได้เยอะดิพี่ สบายไม่ต้องคอยห่วงเกียร์ด้วย นะครับ tubeless ครับพี่ ครับ ใช่ครับ ตัวนี้ทนพี่นี่ผมวิ่งมา10,000 โลแล้วนะ ติดรถเลยครับ ทนอยู่ทนอยู่ ฝนลงเฉยเลยจ้า ฝนลง <laughs> โอ้ ขอบคุณครับ รถได้ตากฝนครับงานนี้ รถตากฝนตากฝน โอเค
เรียบร้อยครับฝนตกจ้า โอเคครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือแล้วครับก็ค่าโดยสารพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ ถ้าไม่เกิน 400 ซีซีเนี่ย 240 บาทนะครับสแกนจ่ายได้ แล้วก็ตอนนี้ผมขึ้นมานั่งอยู่ข้างบนชั้นบนสุดดาดฟ้านะครับแต่ว่ามีหลังคาคลุมให้นะแล้วก็ตอนนี้ฝนตกครับ เราจากตรงนี้ไปก็เราก็ใช้เวลาอีกชั่วโมงครึ่งครับ ก็เดี๋ยวให้ดูว่าบนดาดฟ้าของเรือเฟอร์รี่ของซีทานที่ข้ามไปสมุยจากดอนสักไปสมุยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวพาลงไปดูห้องแอร์ด้วย นี่ครับที่นั่งผมก็อยู่เกือบท้ายเรือนะเพราะว่าท้ายเรือตอนนี้นี่ฝนสาดเป็นละอองมาครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ แล้วก็ มีหลังคาคลุมแบบนี้ฮะที่นั่งก็เป็นเก้าอี้ ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่เหล็กนะกึ่งๆผสมผสม ก็ข้างบนเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นควันกลิ่นอะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็บางทีเขาขึ้นมา สูบบุหรี่กันเนาะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะครับใครสูบก็ไปอยู่ท้ายเรือตรงให้ลมมันพัดไปก็แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นฝั่งท้ายเรือครับตอนนี้ฝนหยุดแล้ว เราขึ้นมาก็ได้ เข้าชุดสุดท้ายของเรือพอดีครับ นี่นะ เดี๋ยวให้ดู เห็นตูด Zontes เราอยู่นิดนึง แล้วก็มีรถยนต์ปิดท้ายอีกหน่อยหนึ่งครับ นี่ฮะเรากำลังจะออกจากดอนสักครับ ฝั่งนี้เป็นท่าเรือน่าจะราชาครับพอเราลงมาละภาคใต้เนี่ยภูเขาเนี่ยหน้าตาภูเขามันจะดูแปลกตากว่าภาคกลางกับภาคเหนือนะครับเพราะว่าภาคใต้จะเป็นภูเขาหินปูนเยอะแล้วก็ มันมีฝนเยอะมันถูกกัดเซาะอะไรต่างๆเนี่ยรูปทรงของหินปูนที่กัดเซาะมันก็จะดูแปลกตากว่า นี่ครับ มันดูในเรือ อันนี้นี่มันเหมือนเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยสีแดงๆเนี่ย เหมือนปล่องควันเลย น่าจะเป็น boiler ครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างครับพวก life jacket อะไรอยู่ในตู้นะครับหยิบออกมาใช้ได้ มาดูชั้นหนึ่งครับเขาก็จะเป็นห้องโดยสารปรับอากาศนะครับแล้วก็ มีร้านขายขนมขายของกินอยู่ข้างในนี้ ก็ มานั่งนี่ก็ได้นะถ้าใครร้อนนะแต่ว่าตอนนี้ผมว่าข้างนอกเนี่ยอากาศดีสบาย นะครับมันเย็นเพราะฝน อ๋อมีบันไดขึ้นตรงนี้ด้วย นี่นะฮะ พามาดูวิวหัวเรือไหม โอ้ข้างล่างที่เป็นห้องปรับอากาศนี้ก็คนเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดู วิวห้องด้านหัวเรือกันดีกว่า อ๋อมี สำหรับสมาชิกเท่านั้น เขามี privilege ด้วย แต่ข้างล่างนี้ก็โอเคแล้วครับ ตอนนี้ก็เรือกำลังจะเข้าเทียบที่หาดหน้าทอนครับ ก็จะมีเนี่ยฮะท่าเรือของซีไทม์ ให้เรือเฟอร์รี่เทียบตรงนี้ครับ
ออกทีละคันนะครับ เขาไม่ได้ให้ออกแบบตีคู่ตีคู่นะ โอเค เราขึ้นมาบนเกาะสมุยแล้ว โอ้โห ผมว่า 20 กว่าปีครับที่ ไม่ได้กลับมาที่เกาะสมุยเลย ตั้งแต่ตอนนู้นสมัยอายุ 20 ต้นๆ <laughs> นานมากครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าว่างไหม โอ้ ตรงนี้สวยมาก โอ้โหทะเลกำลังน้ำกำลังลดเลย นี่ครับหาดหน้าทอน ได้วิวแบบนี้เลยนะ เล็งไว้ข้างขวานี่ครับ Stay in ไปดูกันว่าว่างไหมคืนละเท่าไหร่ น่าจะว่างนะ
เราเข้ามาเช็คอินกันที่โรงแรมแล้วครับ คืนนี้คืนที่ 2 ของทริปนี้เรานอนกันข้างบนเกาะสมุยที่โซนหาดหน้าทอนครับ ตอนแรกว่าจะไปขี่วนหานะแต่ว่าพอขึ้นจากเรือมาก็ฝนตกครับ ตอนนี้ก็เลยเอาใกล้ๆไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้แบบว่า ค่อยตั้งหลักก็เดี๋ยวว่าจะทำอะไรกันต่อวางแผนอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราปักหมุดไว้แล้วแต่ละที่ที่เราจะไปตามรอยซีรีส์ White Lotus เนี่ยมาอยู่ตรงไหนกันบ้าง แต่จากที่ปักหมุดไว้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู มันอยู่รอบเกาะเลยครับ <laughs> ทั้งวัดคีรีวงการาม วัดภูเขาทอง หาดเชิงมน แล้วก็Fisherman Village โอ้โห มันคือรอบเกาะ คือมันต้องวนไปรอบเกาะเลย ก็เดี๋ยวถ้างั้นเราตั้ง จุดเริ่มต้นกันที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอฝนหยุดดูว่า ไปไหนได้บ้าง <laughs> เพราะว่าตอนนี้ข้างนอกนี่ฉ่ำเลยครับ เดี๋ยวมาดูข้างในห้องกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ คืนนี้เราได้ที่พักกันที่วินโฮเทลริมหาดหน้าทอนเลยครับ แต่ว่าห้องที่เป็นวิวทะเลเนี่ยเต็ม <laughs> ตอนแรกไปถามที่สเตย์อินนะ แต่ว่า เต็มเหมือนกัน ก็ตัวห้องเนี่ยติดกับถนนอะไรปกติเลย นะแล้วก็ห้องก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับราคา 880 นะครับผมขอเลือกเป็นเตียงเดี่ยวแบบนี้แล้วก็ ดูฮะเขามีระเบียงที่ เปิดออกไปได้สำหรับสาย สายควันเนี่ยชอบเลย แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงนี้ ใครจะตากผ้าอะไรเนี่ยได้เลย นี่ครับ จริงๆก็เห็นวิวทะเลนะ ออกมาระเบียงเนี่ย นี่คือทะเลนะครับ เนี่ยหาดหน้าทอน ก็โอเคอยู่นะ เพียงแค่ว่าฝั่งตรงข้ามตรงนี้มันเป็นตึกแถว ดูเก่าๆหน่อย แต่ว่าเขามี วิวฝั่งทะเลด้วย แล้วก็เนี่ยสเตย์อินตอนแรกเล็งไว้ เพราะเขาห้องวิวฝั่งทะเลเยอะ แต่เต็มก่อน นี่ครับ อ่ะ กลับเข้ามาดูในห้องเรา ก็อย่างที่เห็นครับ เตียงดี มี ปลั๊กหัวเตียง 2 จุดนะครับ แอร์อยู่ตรงนี้นะ ตกลงที่นอนพอดีนอนเย็นสบาย แล้วก็ในห้องเนี่ยมีเก้าอี้มีอะไรให้ เก้าอี้มีพนักพิง มีโต๊ะเนี่ยนั่งทำงานได้นะครับ มีตู้เย็น มี ราวไว้ให้แขวนผ้านะครับ มีไม้แขวนไว้ให้ แต่เขาไม่ได้เป็นตู้ แล้วก็น้ำให้4ขวดเลยอันนี้แปลกมาก อันนึงที่อาจจะแบบว่าหลายๆคนอาจจะอึดอัดเพราะว่าห้องน้ำอาจจะดูเล็กไปหน่อย นะครับ ในห้องน้ำเขามีอยู่แค่นี้เอง แต่ก็นั่นแหละครับ เรา ไม่ได้นอนห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำเราไม่ได้ใช้เวลาในนั้นเยอะอยู่แล้ว ถ้าเตียงมันโอเค แล้วห้องที่เหลือมันกว้าง ในราคาคืนละ880 อยู่ติดหาดเลยแบบนี้ผมว่าโอเคมากๆ แล้วนี้ครับ ตอนนี้ 5 โมงแล้วฮะ แต่ผมจะออกไปไหนไม่ได้เลย ฝนตกหมอแมะหมอแมะอยู่เนี่ยฮะ <laughs> ทีก็เราวางแผนการเดินทางได้นะครับ แต่อากาศเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงนะครับ ยังตกอยู่ครับ เนี่ย
ตอนนี้ก็จะ5:30แล้วครับ <laughs> ไม่ไหวครับ วันนี้น่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรนะ เพราะว่าตั้งแต่ขึ้นเรือมาก็ฝนตกยาวๆเลยมาจนถึงตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่ ก็เดี๋ยวออกมาหาดูอะไรกินก่อนครับ มันก็ยังพอขี่ได้นะ แต่ว่าไปไกลๆมันก็น่าจะเปียกแหละ
นี่ครับจน6 โมงแล้วนะฝนก็ยังตกอยู่เลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัวสมุยครับ ขี่ผ่านมาแล้วก็เฮ้ย น่าจะดีฮะต้องลองมาครับมาชิม ข้าวผัดครัวสมุย ใส่หมูกรอบ ใส่กุ้งใส่กุนเชียง โอ้ควันฉุยๆเลยครับ อร่อยมาก อร่อยอร่อย นี่ผมก็สั่งพิเศษนะ แต่ได้เยอะมากเลย
สวัสดีครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 4169
เช้านี้เรา ออกกันเช้าเลยครับ ตอนนี้7 โมงเช้าครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่จุดแรกก่อน ไปที่วัดคีรีวงการามครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 4169 อีก 6 กิโลเมตร
นี่เลยเหรอ เดี๋ยวขวาเข้าไปครับ เจอป้ายแล้วแต่วัดแต่อยู่ข้างใน นี่ วัดคีรีวงการาม ก็เป็น
ขับต่อไปอีก 800 เมตร
เรียกว่าฉากเปิดของ White Lotus เลยนะครับ ฉากที่ ลิซ่ารถเสีย แล้วก็ไปยืนโบกรถ Follow our White Lotus,
Yeah, yes.
right? <laughs>
<laughs>
And next Fisherman Village.
Fisherman
Yeah.
evening lah.
Everything. And Kiriwongkaram Temple. Kiriwongkaram Temple.
The big temple.
Yeah.
นี่ครับ เจอคู่นี้มาจากมาเลเซียเขาก็มาตามรอย White Lotus เหมือนกันครับ ก็บอกให้เขาไปคีรีวงการามต่อครับสำหรับทั้ง 3 จุดที่เรามาตามรอยซีรีส์ White Lotus เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การเที่ยวทะเลเที่ยวเกาะอย่างที่ หลายๆคนคิดว่าเอ้ยมาสมุยแล้วต้องมาเที่ยวทะเลครับ พอดีว่ามันมีซีรีส์ตัวเนี้ยแล้วเราก็ได้ยินมาว่ามีคนมาตามรอยอยู่เยอะพอสมควรเลยมาถามคนบนเกาะเขาก็บอกเอ้ยมีเนี่ยมาถ่ายกันเยอะเลย ก็เลยมาตามรอยเหมือนกับที่เราไปตามรอยจองคัลแลนครับ ก็เป็น อีกทริปที่ ผมมองว่ามันเป็น เหมือนการเล่นเกมอะว่าเฮ้ยไอ้ตำแหน่งเนี้ยเราต้องมาวางแผนว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วเราจะขี่ไปทางไหนก่อน แล้วไอ้มุมกล้องแต่ละมุมที่เขาถ่ายเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะแล้วเราจะทำไงที่จะถ่ายให้ได้ใกล้เคียงที่สุด เพราะจะให้เป๊ะเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่งั้นก็ต้องเป็นกล้องตัวเดียวกันเลนตัวเดียวกันเลย แล้วก็แสงแบบเดียวกันนะ ดังนั้น ความสนุกการตามรอยเนี่ยก็คือมาดูจุดที่ถ่ายทำแล้วเราหาภาพซีน ที่ใกล้เคียงกันนะครับ มันก็สนุกไปอีกแบบในการที่เราจะทำให้มันใกล้เคียงที่สุด โอเค ก็สำหรับทริปนี้ครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่หน้าทอนก่อนไปเช็คเอาท์แล้วก็ข้ามกลับไปฝั่งดอนสักครับ